อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ด้วย
Hey new out Robux Mart.
To Mamie.
Koha.
You can't hang to a siwa. Two core Japan Robux.
Hey Yud, me Kong D.
Siamrshop ร้านเติม Robux ราคาสบายกระเป๋า มีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass ตั้งแต่ rate ห้าถึง rate เจ็ด และยังเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
O Yila Robux Mod Tumni D.
LawaBux ร้านเติม Robux ราคามิตรภาพ มีทั้งแฟนเพจ Facebook แล้วก็เว็บไซต์ Yo what's up กับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้ครับผมโยผมเองครับผมเพชรจากช่อง MIUMA ครับแล้ววันนี้นะครับเรากลับเข้ามากันอยู่ใน map Shinobi Life สองกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม สำหรับนี้ครับมีอะไร ผมเคยสัญญาไว้นะครับ เมื่อคลิปก่อนหน้านู้นนู่นนู่นนู่น ประมาณประมาณวันจันทร์นะฮะ <laughs> ประมาณสามคลิปที่แล้วได้นะครับ ผมสัญญาว่าถ้าผมไม่พันเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดู ฐานทัพของแสงอุษานะครับผมคุณผู้ชม เออ ตอนนี้ครับผมเวลพันแล้วเว้ยเห็นไหม นี่ฟาร์มตั้งนาน ก่อนอื่นเลยครับวิธีไปเนี่ยคือเราต้อง มีเวลหนึ่งพันก่อนนะฮะถามว่าไปได้ทุกคนไหมบอกเลยครับว่าไปได้ทุกคนนะผมผู้ชมใครที่มีเวลหนึ่งพันนะครับสามารถไปที่ อ่าที่ของแสงอุษาทุกคนครับแต่ว่าถ้าใครเนี่ยที่มี game pass นะเราจะสามารถเข้าฐานทัพลับอย่างหนึ่งได้คุณผู้ชม ไปเดี๋ยวผมเข้าให้ดูขั้นแรกวิธีไปครับให้เรากด M มาก่อนแล้วก็ไปหน้าวิลเลจครับแล้วก็ไปเลือกที่ main menu นี่เราต้องไปเลือกตรงนี้ครับคุณผู้ชม มันไม่มีให้เราเลือกในหน้าวิลเลจอะเราต้องไปเลือกตรงหน้าเมนูหลักนะครับ นี่ฮะ นารูโตะอัดหน้ากูแสบตาหรอเลยเนี่ยผมคุณผู้ชมมันจะอยู่ด้านขวานะฮะนี่เป็นรูปก้อนเมฆ เรากดเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นอภิมหาสงครามครับยิ่งกว่าสุดยอดอภิมหาสงครามนินจาอีก <laughs> คุณผู้ชมได้เห็นแน่ พร้อมนะคุณผู้ชม นี่ดูตรงนั้นก็โอ้โห นี่ครับคุณผู้ชมนี่เขาเรียกว่าอภิมหาสงครามนินจานะฮะคือฐานทัพแสงอุษานี่แม่งแบบอย่างกับ พี วี พี อ่ะคุณผู้ชมครับ <laughs> อย่างกับลาน พี วี พี เว้ย ไหนเข้าไปสู้ด้วยคนดิ ขนาดที่ภาคภูมิใจขนาดซ้าย เอาด้วยคนเอาด้วยอะ คนนี้ เอ เอฟ เค อยู่ โอกาสนี้ต้องฆ่าคน เอ เอฟ เค สุดวงจักร เอาปะล่ะในนะ มาเด้มาเด้ ตัดสายฟ้ามันจะหนีไปไหนวะ เชื่อโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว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 รีวิวก่อนนะครับจะเพิ่งไป พี วี พี กับพวกเขานะครับคุณผู้ชม คนพวกนี้ก็เลเวลพันทุกคนเลยนะ นี่ครับตรงนี้มีอันนี้ด้วยเนี่ยคุณผู้ชม มีที่ให้เราฝึกนะครับซึ่งจริงๆถ้าเราเวลตันแล้วเนี่ยเราก็ไม่น่าจะมาฝึกที่นี่นะฮะเพราะว่าถ้าฝึกอยู่ดีๆเนี่ยรับรองโดนฆ่าแน่ดูดิไอ้พวกนั้นแม่งเถื่อนชิบหายเลยน่ะมังกรอะไรอีกวะน่ะโอ้โหแม่งมีหลายคาถาจัดๆอะ โอเคครับต่อไปเป็นจุดสำหรับคนที่มี game pass นะครับผมคุณผู้ชม นี่แหละครับตรงนี้คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมมาตรงอันนี้อะไรวะเขาเขาเรียกว่าอะไรดี มันคือเสาสีแดง พอคุณผู้ชมมานะครับ ถ้าใครที่ซื้อ game pass มานะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปในนี้ได้เว้ยแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ซื้อไว้ก็น่าจะเข้าไม่ได้นะครับ คุณผู้ชมต้องกดคลิกที่หินปุ๊บ ตรงยันน่ะตรงยัน เข้าไปใกล้กว่านี้กดคลิกปุ๊บนี่ คุณผู้ชมจะเข้ามาในฐานทัพของแสงอุษานะครับผมคุณผู้ชมนี่เลย แล้วก็จะมีใครก็ไม่รู้ครับสองคน ที่เหมือนจะมี game pass ของผมด้วยนะครับแล้วก็เข้ามา เมื่อกี้เหมือนเขาจะอวดวิชาอะไรกันสักอย่างหนึ่ง เมื่อกี้ผมเห็นเขาเหมือนจะอวดวิชาเก้าหางหรือเปล่าแต่ที่ผมก็มีนะเว้ยตอนผมเล่นนี่ผมก็ล่าสัตว์หางมา นี่ อันนี้ผมได้พลังเจ็ดหางมานะครับเฮ้ยเขามีพลังสองหางเลยเว้ยโอเค เปิดร่างเจ็ดหางดิ เอ้าเขาจะจักผมหรือปะใช่ไหมเนี่ยเขาพิมพ์ชื่อผมนะแต่ชื่อผมมันโดนแท็กอะ งั้นไฮ เฮ้ยเขาจะรู้จักผมปะเนี่ย นี่ฮะนี่เป็นเจ็ดหางเลย เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวผมมารีวิวเต็มให้ดูนะครับอันนี้ยังไม่หมดนะผมยังปลดล็อกร่างได้ไม่ครบทุกร่างนะครับเดี๋ยวผมปลดร่าง พูดเลยเนี่ยปลดล็อกร่างได้ครบทุกร่างเดี๋ยวรีวิวให้ดู ข้างฐานนะครับมันก็จะเหมือนในเรื่องที่เราเห็นกันนะที่พวกแสงอุษาครับจับพวกสัตว์หางเนี่ยมาบูชาตรงนี้นะแล้วก็จะมีแสงอุษาทั้งหมดนะครับมายืนตามนิ้วนี่ เนี่ยคุณผู้ชมมันก็จะแบบเหมือนในเรื่องเลยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรได้เออแต่จริงๆมันมีของเกิดเยอะไหมคุณผู้ชมครับ เนี่ยมันจะเป็นพวกนินจาทูมันจะมีของเกิดอยู่ อันนี้ใช่ไหมฮะนี่เคียวให้ดันนี่ นี่ครับโอกาสหนึ่งในแปด ผมก็ไม่รู้ครับว่ามันเกิดอันนี้เกิดบริเวณไหนของไอ้นี่นะแต่บอกว่าเกิดในฐานทัพของอันเนี้ย ฐานทัพของแสงอุษาไม่รู้ว่าเกิดข้างในนี้หรือเปล่านะครับหรือว่าเกิดข้างนอกผมไม่แน่ใจ แล้วก็มีอันนี้ครับอันนี้เป็นดาบของอะไรไม่รู้อะ โอกาสหนึ่งในสิบนะครับ อันนี้ด้วยปะไม่ผมจำได้ว่ามีอันนึงอะอันไหนอีกวะที่ผมพลาดไปนี่ครับอันนี้ ดาบอ่าดาบนี่ครับเป็นดาบอะไรเนี่ยของคนหนึ่งในแสงอุษาผมจำชื่อไม่ได้ที่มันเป็นตัวใช้คาถาน้ำครับผู้ชมที่มันคล้ายๆฉลามอะ เท่มากครับเกิดในฐานทัพแสงอุษานี่แหละ แล้วของต่างๆนู่นๆนี่นั่นอีกมากมายผมคุณผู้ชมที่เกิดในฐานทัพนี้ มีอะไรก็บางอย่างผมก็ตกลงไปนะ <laughs> ผมบอกเลยครับตอนนี้นี่แบบคนมีโหมดสัตว์หางกันเต็มเลยฮะ คือถ้าใครอยากวัดฝีมือเนี่ยมาวัดกันในตรงนี้เลยครับคุณผู้ชม แม่ง ลาน พี วี พี จะจัดอะผมจะออกไปข้างนอกครับข้างนอกนี้ลาน พี วี พี แน่นอน ทำไมออกไปไม่ได้วะ โอเคออกได้ละ ดูครับเห็นไหม <laughs> ดู ดูมันสู้กันดิข้างนอกนี่ลาน พี วี พี ชิบหายเลยมึงสู้กันเละเทะเลยว่ะ อันนึงนะผมรู้สึกว่ามันจะมีโค้ดอัปเดตใหม่ด้วยนะครับ นี่ ปึ๊บ โอเคครับได้สิบ spin ครับผมคุณผู้ชม แล้วโค้ดต่อไป อันนี้โอ้โหอันนี้ได้เท่าไหร่เนี่ยเมื่อกี้จากแปดห้าเอ้ยจากหรือจากเจ็ดห้าวะ ประมาณยี่สิบ spin กว่าครับผมจำไม่ได้ว่าจากเท่าไหร่แต่ตอนนี้ผมมีร้อย spin เลยผมคุณผู้ชมโคตรเยอะเลย เดี๋ยวโค้ด spin ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ด้านคลิปนะฮะคุณผู้ชมใคร อยากใส่ spin เนี่ยก็ไปใส่ได้เลยตอนนี้ผมมีร้อย spin แล้วนะถามว่าผมเก็บไว้ทำไม ผมเก็บไว้หาในสังสาระผมคุณผู้ชมมันใกล้จะมาแล้วเชื่อว่ามันต้องใช้ spin ในการสุ่มเยอะมากแน่ๆ เพราะฉะนั้นผมต้องเก็บไว้เยอะๆนะครับผมคุณผู้ชมครับ แค่สำหรับสถาทัพแสงอุษาในประมาณนี้เดี๋ยวพวกส่วนพวกสถานเนี่ยผมหาไม่ได้หลายตัวนะเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มให้มันตันก่อนนะคุณผู้ชมเข้ามารีวิวทีเดียว ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมคุณผู้ชม เออแล้วก็ถ้าใครอยากให้มีโค้ดเยอะๆเนี่ยต้องไปกดไลค์เกมเขานะฮะมันจะได้โค้ดใหม่นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมคุณผู้ชมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย